คลิปนี้ครูติ๊กก็อยากจะขอแนะนำ AI สร้าง Sound Effect ให้กับคลิปวิดีโอแบบง่ายๆ เพียงอัปโหลดวิดีโอขึ้นไป
เข้าใจได้ ทุกที ทุกเวลา แค่เปิดช่องลงมา จะพบความสุขมากมาย
สวัสดีครับ มาพบกับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 9 นาฬิกา เวลาดีที่จะมาพบกับเทคโนโลยีสารสนเทศที่ง่ายๆ เข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลากับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ คลิปนี้ครูติ๊กก็อยากจะขอแนะนำ AI สร้าง Sound Effect ให้กับคลิปวิดีโอแบบง่ายๆ เพียงอัปโหลดวิดีโอขึ้นไป จากนั้นก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไม่ยากเลยนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับเหมาะสำหรับท่านที่สร้าง หรือ gen ภาพเป็นวิดีโอหรือ gen ข้อความเป็นวิดีโอแล้ว แต่ยังขาดเสียงเอฟเฟกต์คอยสนับสนุน มาเลยครับเว็บนี้นะครับเพียงคลิกเข้าไปนะครับแล้วก็อัปโหลดวิดีโอเข้าไปนะครับแล้วก็สามารถใส่เอฟเฟกต์ได้เลย จะมีวิธีการอย่างไรนะครับไม่ยากเช่นเคยไปติดตามรับชมกันครับ ก่อนไปรับชมก็ฝากไว้ถ้าชอบคลิปนี้ ชอบแนวทางของช่องนี้ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ถูกใจก็กดติดตามทั้ง 5 ช่องทางของห้องเรียนครูติ๊กนะครับแล้วไปพบกับ AI ที่สร้าง Sound Effect อย่างสุดยอดเลยนะครับ ไปดูกันได้เลยครับ ครับมาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกเราก็ เปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ เป็น Google Chrome ก็ได้นะครับในช่องค้นหาตรงนี้นะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า video2soundeffect.com นะครับพิมพ์เลยครับ นี่นะครับ video2soundeffect.com เนี่ยนะครับพิมพ์ติดๆกันเลยนะครับนี่จากนั้นก็กด enter เลยครับ นะครับเราก็จะเห็นอยู่อันแรกเนี่ยนะครับนี่ video2soundeffect.com นี้นะครับก็จะเป็นของ ElevenLabs นะครับ ElevenLabs นี้ก็คือ ที่ครูติ๊กได้นำเสนอไปแล้วนะครับ สามารถครอบเสียงเราเป็นเสียง AI ก็ได้นะครับทีนี้มันเป็นฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ เป็นของ ElevenLabs นะครับ ลองคลิกเข้าไปดูเลยครับนี่ พอคลิกเข้ามาแล้วหน้าตาจะคล้ายๆกับ เว็บไซต์ ElevenLabs ที่เราคุ้นเคยกันนะครับ แต่อันนี้เป็นเว็บไซต์ที่สร้าง Sound Effect ให้เรานั่นเองนะครับแต่เป็นหน้าตาประมาณนี้ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับนี่ เป็นการใช้โค้ด ภายใต้ของGitHub นะครับนี่เป็นโค้ดของ GitHub นะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ยากเลยนะครับมาดูวิธีการทำงานกัน นะครับ เวลาจะใช้งานนะครับ เราก็ไป คลิกที่ปุ่มเครื่องหมายพัดตรงนี้นะครับ เพื่อจะนำวิดีโอเข้ามาในVideo to Effect นะครับ ก็คลิกเลยนะครับนี่พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็ไปหา ไฟล์วิดีโอของเราที่อยากจะใส่ Sound Effect เข้าไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมเอาแรกก่อนนะครับ นี่ครับไฟล์วิดีโอผมจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือมีหมาจิ้งจอกนะครับอยู่ในอู่นะครับ นี่นะครับต้องการอยากให้มีเสียงเอฟเฟกต์ขึ้นมานะครับ ประกอบนั่นเองนะครับ ซึ่งซาวนี้นะครับซึ่งวิดีโอเนี้ยนะครับก็มีความยาวประมาณแค่ 5 วิเท่านั้นเองนะครับ เราสามารถ gen วิดีโอนี้ได้จากเว็บไซต์ต่างๆนะครับ อันนี้ผม gen มาจาก Minimax นะครับ หรือ Hailao AI นั่นเองนะครับ ก็เนี่ยประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เราต้องการให้มีเสียง การ ออกหรือการเจียนะครับ หรือการเชื่อมรถคันนี้ ทีนี้เราก็เลื่อนลงมานะครับ นี่จะเห็น มีไฟล์วิดีโอให้เลือกมีไฟล์ คลิปเสียง Sound Effect ให้เราเลือกอยู่ 4 แบบนี่เราลองดูทีละแบบนะครับนี่ อันนี้แบบที่ 2 เป็นแบบนี้นะครับ ลองฟังดู แบบที่ 3 เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็แบบสุดท้ายแบบที่ 4 เป็นแบบนี้ นี่นะครับ ทั้ง 4 แบบนะครับ เราชอบแบบไหนเราก็เลือกดาวน์โหลดได้นะครับ นี่ผม สมมติว่าผมชอบแบบที่ 1 นะครับ ก็คือแบบนี้ ผมก็สามารถคลิกเลือกนี่นะครับเลือกดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เราก็สามารถดาวน์โหลดไปใช้งานได้แล้ว เห็นไหมครับ ไม่ยากเลยนะครับ ทีนี้เราลองไปดูนะครับว่าวิดีโอที่ดาวน์โหลดมาจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ซ่อนลงไป นี่ตรงนี้ผมโหลดไว้ตรงนี้นะครับ เราก็ลองเปิดดู เห็นไหมครับ วิดีโอที่ได้มาก็จะมีเสียงเอฟเฟกต์แทรกมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ มีเสียงเอฟเฟกต์แทรกมาในวิดีโอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ อันนี้เป็นตัวอย่างแรกนะครับ ในการแทรก Sound effect ใส่ คลิปวิดีโอที่เราสร้างขึ้นมาหรือ gen ขึ้นมานั่นเองนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแบบที่ 2 กันนะครับ ทีนี้เรามาดูแบบที่ 2 กันนะครับ ลองดูแบบใหม่บ้างนะครับทีนี้ผมลองเลือกแบบกระท่อมเล็กๆนี่นะครับนี่นะครับ ผมเลือกกระท่อมแบบนี้นะครับ ที่ gen ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ มีธารน้ำตกไหลเล็กๆ มีบ้านเล็กๆเนี่ยนี่คลิป เราไปดูคลิปเล็กๆก่อนนะครับนี่จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ นะครับ อันนี้ยังไม่มีเสียงนะครับ ถ้าเราต้องการอยากจะได้เสียงน้ำตกนะครับ เล็กๆ ที่ไหลผ่านบ้านเราเนี่ย เราจะทำเอฟเฟกต์อย่างไร ลองดู AI ของ Video to Effect ว่าจะทำได้ดีขนาดไหน ลองมาดูกันนะครับ นี่เราก็โหลดมาแล้ว เราก็จะเห็น คลิปวิดีโอเล็กๆ ตรงนี้4วิดีโอตรงนี้ให้เรานะครับ เราก็ลองฟังทีละวิดีโอกันดูนะครับ นี่อันนี้วิดีโอแรกนะครับ ลองฟังใหม่ นี่นะครับ อันนี้เป็นเหมือนธารน้ำเล็กๆนะครับต่อมาลอง Sound Effect อันที่ 2 ลองดูเป็นอย่างไรนะครับ ทีนี้อันที่ 3 ลองดูนะครับ อันที่ 3 นี้อาจจะเล็กนิดนึงนะครับ เหมือนน้ำน้อยอันที่ 4 ลองดูนะครับ อันที่ 4 นี่ยังเบานะครับ มีวิดีโออันที่ 1อาจจะเสียงเพราะหน่อยดูนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราชอบอันที่ 1เราก็กดดาวน์โหลดตรงข้างล่างตรงข้างหลังตรงนี้นะครับ ก็คลิกดาวน์โหลดเห็นไหมครับ เปอร์เซ็นต์ก็จะนับไปถึง100ก็เอาวิดีโอนั้นไปใช้งานได้เลยเห็นไหมครับ นะครับ ทีนี้ลองมาดูอีกสักตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างสุดท้ายแล้วกันนะครับ นะครับ ทีนี้เราลองไปเอาตัวอย่างที่หนักๆหน่อยนี่นะครับ สมมติผมเลือกอันนี้นะครับ เลือกเป็นตัวอย่างเอฟเฟกที่มีเสียงระเบิดเสียงปืนนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ เป็นเอฟเฟกเสียงประมาณนี้ลองถ้าเป็นวิดีโอที่ gen มาจะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นคนขี่มอไซค์นะครับ เป็นพระเอกนี่ขี่มอไซค์นะครับ มี4เอฟเฟกเหมือนเดิมนะครับ มาดูเอฟเฟกแรกนะครับ นี่ผมเปิดให้ดู โอ้ อันนี้เป็นเสียงมอไซค์เป็นหลักนะครับ นี่ลองดูอีกทีหนึ่ง นะ นี่ นี่เอฟเฟกแรกนะครับ ต่อมาเอฟเฟกที่2เป็นอย่างนี้นะครับ นี่อันนี้เป็นเสียงเอฟเฟกที่2นะครับ เอฟเฟกที่3นี่นะครับเอฟเฟกที่4เป็นงี้ครับ ชอบเอฟเฟกแบบไหนก็สามารถเลือกใช้งานกันได้นะครับนี่เอฟเฟกที่1น่าจะเสียงดีกว่าเพื่อนนะครับ นี่เอฟเฟกที่1นะครับเป็นอย่างนี้ เราก็สามารถไป เอาเอฟเฟกเนี้ยไปประกอบกับคลิปวิดีโอเราได้เลยเห็นไหมครับไม่ยากเลยนะครับ เพียงเรานำคลิปวิดีโอเข้ามาแล้วก็ ให้ทางด้าน Video to Effect เนี่ยนะครับเขาได้ gen ให้เราลองดูนะครับ บางอันนะครับก็จะไม่สามารถทำได้บางอันก็ทำได้นะครับ เราก็จะทำให้คลิปวิดีโอเรานั้นนะครับมีสีสันแล้วก็มี มิติมากยิ่งขึ้นทำให้มีคุณภาพดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ขออย่างเดียวนะครับคลิปวิดีโอนี้ต้องเป็นซีนเดียวหรือฉากฉากเดียวเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าหลายๆฉากเนี่ย ตัว Video to Effect จะ gen ไม่ค่อยได้นะครับ ดังนั้นเราก็เอาคลิปวิดีโอแบบนะครับแบบ คลิปเดียวนะครับแบบฉากเดียวซีนเดียวเนี่ยนะครับมาใช้งานนะครับก็ฝากไว้สำหรับ การนำเอาวิดีโอมาเพิ่มเอฟเฟกต์ด้วย video to sound effect com นั่นเองนะครับก็ฝากไว้สำหรับ เว็บไซต์ดีๆ แบบนี้นะครับ เป็น AI ดีๆ แบบนี้ก็ฝากไว้นะครับ ครับ และนั่นก็เป็นการแนะนำเว็บไซต์ Video to Sound Effect นะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ AI ที่ช่วยในการสร้าง Sound Effect ให้กับวิดีโอของเราหรือคลิปวิดีโอของเรานั้น ให้มีสีสันมากยิ่งขึ้นนะครับ เพียงเราอัปโหลดวิดีโอลงไปในเว็บไซต์ จากนั้นเขาก็ทำการประมวลผล พอเสร็จแล้วเราก็ลอง test ดูว่าชอบเสียงไหนที่เขาใส่ sound มาให้เรา พอเราชอบเสร็จแล้วเราก็เป็นไงฮะ กดดาวน์โหลดเลยนะครับ เพียงเท่านี้เองเราก็จะได้ Sound effect ที่เสียงเพราะๆเหมาะกับคลิปของเราแล้วนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ขอเพียงเดียวนะครับ คลิปของเราต้องเป็นแบบคลิปวิดีโอซีนเดียว หรือคลิปวิดีโอที่ไม่มีการเปลี่ยนฉากนั่นเองนะครับ เพราะจะทำให้ AI นั้นได้ประมวลผลได้อย่างถูกต้องนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับเว็บไซต์ดีๆ ที่ชื่อว่า video2effect.com นะครับ ก็นำไปใช้กันดูนะครับ ก่อนจากกันถ้าชอบคลิปนี้ชอบแนวทางของช่องนี้นะครับ ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ถูกใจก็กดติดตามทั้ง 5 ช่องทางของห้องเรียนครูติ๊กนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ทุกวัน เข้าใจ ได้ ทุกที่ทุกเวลา แค่เปิดช่องเรามาจะพบความสุขมากมาย